สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะฮะผมมีปลาดุกหลนปลาร้านะครับ
โอ้โห
มาชวนผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้ก็มีข้าวเหนียวคนละกระติบเลยนะครับผมแยกกันเลยนะผมไม่ต้องแย่งกัน
กล่องข้าวน้อย
ของข้าวน้อย นั่นนะครับผม
<laughs>
<laughs> มา กินข้าวด้วยกันครับผมคุณผู้ชมปลาดุกตัวใหญ่ครับผม
สี่ โอ้สี่ตัวแล้วพี่เกมมีไข่ไหมเนี่ย ผมเห็นตัวหน้าใหญ่สุดน่าจะมีไข่
เหรอไม่ได้ดูเลย จิ้มกัน
แต่กินแบบว่ากินดีมากเลยอ่ะกินหอมมาก
อร่อยอยู่แล้วเจ้าเนี้ย เจ้าที่พี่เอามากินเป็นประจำอ่ะ
ช้อนพี่เกม
มา
ซดน้ำ
น้ำที่นั่นอยู่ในหม้อ
เบาๆดิ
นอน
ต้นเบาๆเฮีย
ข้าวเหนียวไอ้ตกดินว่ะ เอาไว้ต้องลุ่ม
นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร
เอาไว้ต้องลุ่มเลยเนี่ย กินเนื้อปลาดุกกัน
ผมก็ว่าจะเอาไว้ข้างล่างเหมือนกัน จับไปก็ได้อะ
เนื้อปลาดุกนุ่มมากคุณผู้ชม
หนังมันอร่อย
สายปลาร้าไม่ควรพลาดนะเนี่ย นนท์นี่สายอะไร
ปลาร้าครับผม
เหรอ
ได้ ขอเสียบใจนัว
พริกหยวก
เขาเกี่ยวข้าวเลยเสียงดังไง
รถมาดูดข้าวดิข้างบ้านอ่ะ ทางบ้านนั้นยังไม่เสร็จเลย อร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อยจริง
ผมไม่อยากพูดเลยผมหิวมากตอนนี้
อ้าว ไปทำอะไรมา
หิวอ่ะโรงเรียนมาไง
เอาตัวใกล้มือง่ายกว่า
นี่ครับผม
กินแต่ตำแต่ยำกินข้าวบ้าง เดี๋ยวจะเป็นซางรู้ไหม
เดี๋ยวเขาว่าไม่โต แต่ทุกวันนี้กินตำกินยำก็ตัวโตนะ
เดี๋ยวจะหัว ตัวไม่โต
ตัวบักเอก
เอาพริกก่อน
เดี๋ยวผมกัดเอง ท้องมัน
มันต้องเป็นพริกหยวกอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเก็บแป๊บ
เอาพริกเหรอ พริกเขียวก็ได้ไม่เค็ม
พริกเขียวข้างเลย
เหรอ ผมกินต่อคุณผู้ชม นี่ กินปลาร้าคือดีมาก
โรยลงไป
อ่า
ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบนี่ไงคุณผู้ชม เด็ดมาก มันไม่ได้กัดพริกมันไม่เผ็ดแล้วมันไม่
โอเค ผมไม่สู้พี่ <laughs> พี่เกมเอาเลย แต่ผมกินคำใหญ่ ไม่กินคำ
พริกอันนี้มันก็ไม่หอมอ่ะ หอม
6 เม็ดเนาะ
แต่อีกก่อน
พอดีอ่ะ
มันไม่เผ็ด
พอแล้วเม็ดเดียวพอแล้ว <laughs> หนัวมาก
พริกเราก็กินได้แบบเต็มปากเต็มคำคุณผู้ชม มาขึ้นเอง ตลาดไม่รู้ว่าเขาฉีดอะไรมาบ้าง
อันนี้ข้างบ้านเลย
ที่เขาปลูกเป็นล่ำเป็นสันน่ะมันก็ต้องฉีดยานะ
เพื่อความสวยความงามครับ
ไม่งั้นเพี้ยเลยอะไรเลยลงใบหงิกใบงอหมด
ใช่
แต่เนี่ยพริกอย่างเงี้ยเราปลูกเองสวนเราเองเงี้ยเรากินได้แบบเต็มปากเต็มคำกินได้แบบสบายใจคุณผู้ชม
ออร์แกนิกแล้วผม เนื้อปลา
แต่บางครั้งอ่ะ คนที่อยู่ในเมืองเขาก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ไงเขาต้องไปตลาดไง
หลีกเลี่ยงไงหลีกเลี่ยงก็ไม่มีกินแล้ว
จริง
ต้องกินเนี่ย
เราอยู่ชนบทเนี่ยถือว่าได้เปรียบ
ใช่
ทำอะไรอ่ะ
มีผักมีอะไรเยอะแยะ โอ้ปลาตัวใหญ่มาก
ตื่นเช้ามาก็เจอต้นไม้ เต็มสูดอากาศได้เต็มปอด
อากาศดีด้วยตอนเช้าเย็นเจี๊ยบ
ก็ดี ยิ่งหนาวๆนะคุณผู้ชมมีหมอกมีอะไรให้เห็น ดีกว่าโอ้โหตอนที่ผมอยู่กรุงเทพนะมีออกจาก ห้องก็เจอแต่ควันรถแล้ว เจอแต่รถ
ไม่สดชื่นอะ
ไม่สดชื่นจะแบบ ออกมาหน้าห้อง อย่างเงี้ยไม่ได้แล้วอะ
ไม่ได้
แต่เราอยู่บ้านเราเนี่ยออกเปิดประตูมา สดชื่น
เต็มที่ในบ้านเรา
แต่แบบ จะเป็นลมอะไรเงี้ยคุณผู้ชมเหม็นเต่าอะไรเงี้ย
หอมฮะ หอมเนี่ย โอ้ยข้าวหมดเอฟแล้ว
เฮ้ย
อร่อย
มาได้กินเปล่า มาได้กินกินเพลิน
อร่อยอร่อย มาครับผม
ตาพริกไปหมดแล้ว ไหน
หล่นอยู่นั่นน่ะ
ไหน
ข้างปลาแถวเนี้ย บอกว่ากินหมดแล้วอ่ะ
มันมีเนี่ยทำไมเนี่ย
โรยเรื่องเยอะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้โห แล้วมาต้มนี่หนังมันมันดีนะ
ไปเก็บพริกก่อน
สุดยอดคุณผู้ชม อร่อยมาก ผมป้นข้าวพี่เกมแล้ว
อยากร้องดังมาก
เข้ามาใกล้ๆแล้วเนี่ยเสียงดังมากเลย
มาดูข้าวใกล้ นี่ไง นี่
ผมเมื่อกี้กินหมดเลยอ่ะ
หมดแล้ว
โอ้โห
ลุยคุณผู้ชม สายอ่อนก็อย่างนี้แหละคุณผู้ชมกินพริกไม่ได้
ลิ้นบางลิ้นจาง
ข้าวหมดแต่เลย
เมื่อกี้ผมเอาของพี่เกมมาปั้นมัน
เอาให้ปั้น
เอามา กินข้าวอร่อยคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องสะสมไขมันหน่อยเพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวผมจะหนาวเกิน
เข้าช่วงที่ไม่ค่อยได้อาบน้ำไม่ค่อยเจอน้ำอ่ะ <laughs> ช่วงนี้แบบค่าน้ำลดอ่ะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ ประหยัดค่าน้ำหน่อยนะ นะสักเม็ดสิ
ลืมเอากระเทียมมากระเทียมสด ชอบกินไหมกระเทียม
ชอบ
กินดีนะกระเทียมมากินกระเทียมสดนะคุณผู้ชมกินให้ได้ทุกวัน
มันหอมมันดับกลิ่นปากได้ด้วย
มันเป็นอะไรที่ดีมากมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแต่ก็ใช้กระเทียมที่สดใหม่นะครับผมอย่าเอากระเทียมเชื้อรานะครับ มีประโยชน์มากคุณผู้ชมกินกระเทียมอ่ะ
แล้วก็ใส่ส้มตำเยอะนะ
ขอให้เป็นกระเทียมสดนะไม่ใช่กระเทียมดอง
พริก เหมาะขนาดเดียวหรอ คำสุดท้ายครับผม ข้าวหมดแล้ว
ฮะ สุดท้ายของชีวิตเหรอ
ไม่ <laughs> คำสุดท้าย
<laughs> อ๋อ
ข้าวหมดแล้ว
นึกว่าคำสุดท้ายของชีวิต
ไม่คำสุดท้ายหรอก ชีวิตนี้กินได้อีกหลายหลายพันหลายล้านเมนูเลยแหละ
พ่ออาจจะมาเย็นนี้ก็ได้
ไม่มาหรอก
หัวแตก
กินอร่อยมากเลยวันเนี้ย ถูกปากมาก โอ้โห หล่อๆอย่างนี้ดูดหัวปลาดุกด้วยเนี่ย
ไม่ได้
<laughs>
<laughs>
อร่อยดี
เฮ้ย ชมว่าหล่อนะมันจะต้องการอะไรวะวันนี้
ฮะ
นะ
ชมมางั้นแหละ ชมตามความเป็นจริง
อืม
เห็นไงก็ชมงั้นแหละ
ไป
อร่อยมาก
ข้าวเหนียวก็หมดแล้วครับคุณผู้ชม
สองแอบเลย
เฮ้ยครึ่งกิโลมันหมดเร็วจังวะ
ไม่รู้วันนี้ผมกินเยอะมากเลยคำใหญ่ๆอ่ะ
ผมกินช้าว่ามันเป็นก้างผมก็ระมัดระวังนะคุณผู้ชม
อาหารถูกปากครับผม
ถูกปาก
ชอบซด น้ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อร่อยมากวันนี้